สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ RideRadar ช่องที่พาคุณไปพบกับโลกของยนตรกรรมที่น่าตื่นเต้นที่สุด ทั้งรถใหม่รถแรงและรถในตำนานที่คนรักรถไม่ควรพลาด วันนี้เรามีของเด็ดสุดพิเศษที่หลายคนรอคอย Toyota Land Cruiser Hardtop สองพันยี่สิบห้า รถออฟโรดพันแกร่งที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ แต่ยังคงรักษาความเป็นตำนานแห่งความทนทานเอาไว้อย่างเต็มเปี่ยม ทันทีที่คุณได้เห็นเจ้า Hardtop คันนี้มันไม่ต้องพูดอะไรมากเลยครับ เพราะรูปลักษณ์มันบอกทุกอย่างได้ชัดเจน ตัวถังทรงเหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์ หน้ากระจังดีไซน์คลาสสิกพร้อมโลโก้ Toyota ตัวใหญ่ๆที่ให้กลิ่นอายความเป็น Land Cruiser รุ่นบุกเบิกตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ S ไฟหน้าแบบเลดทรงกลมที่ให้ความรู้สึกทั้งทันสมัยและย้อนยุคในเวลาเดียวกัน ล้อและซุ้มล้อทรงเหลี่ยมหนาแน่นทำให้มันดูพร้อมลุยทุกเส้นทางตั้งแต่ในเมืองจนถึงกลางทะเลทราย ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลังที่ไว้ใจได้ในทุกสถานการณ์ เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรให้พละกำลังราว สองร้อยยี่สิบแปด แรงม้าแรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบเต็มระบบพร้อมเฟรมแชสซีเหล็กแข็งแรงตามสไตล์โตโยต้าที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถังน้ำมันใหญ่จุได้ประมาณ เก้าสิบ ลิตร หมายความว่าคุณพร้อมจะออกผจญภัยได้นานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมันหมดกลางป่า แถมยังมาพร้อมระบบบล็อกดิฟเฟอเรนเชียลและโหมดช่วยขับในพื้นที่ขรุขระที่สามารถพาคุณฝ่าทางหินหรือโคลนได้อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารของ Land Cruiser Hardtop สองพันยี่สิบห้า ยังคงคอนเซปต์เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง วัสดุที่ใช้เน้นความทนทานเหมาะกับสภาพแวดล้อมสุดโหดไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวกันรอยขอบประตูแข็งแรงและปุ่มควบคุมขนาดใหญ่ใช้งานง่ายแม้ใส่ถุงมือ ที่นั่งให้ท่านั่งสูงมองเห็นรอบตัวชัดแต่ในปี สองพันยี่สิบห้า Toyota ก็ได้เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น เช่นหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี ที่รวดเร็วเบาะหนังดีไซน์ใหม่และช่องแอร์แยกส่วนเพื่อความเย็นทั่วถึงทั้งคัน เมื่อคุณได้ลองขับคุณจะรู้สึกถึงจิตวิญญาณของ Land Cruiser อย่างแท้จริงพวงมาลัยที่มั่นคงระบบกันสะเทือนที่ดูดซับแรงสะเทือนได้ดีเยี่ยม แม้บนเส้นทางขรุขระเสียงเครื่องยนต์แน่นและมีเอกลักษณ์ มันให้ความรู้สึกมั่นใจเหมือนขับรถถังที่ผ่านการขัดเกลามาให้ขับได้อย่างนุ่มนวลขึ้น เหมาะทั้งสำหรับคนที่ต้องลุยในงานจริงจัง หรือคนที่แค่ต้องการรถที่ไม่เคยทิ้งคุณไว้กลางทาง ด้านระบบความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มตามมาตรฐานยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเลดสว่างไกลเซ็นเซอร์ถอยหลังระบบเบรก เอ บี เอส และโครงสร้างนิรภัยเหล็กกล้าแบบเสริมแรง พร้อมระบบช่วยทรงตัวเมื่อขับบนทางชันหรือขณะลากจูง และในบางรุ่นยังมีระบบช่วยลงทางลาดชันอีกด้วย พูดกันตรงๆเลยครับรถคันนี้ไม่ใช่รถที่สร้างมาเพื่อโชว์ความหรู แต่มันสร้างมาเพื่อพิสูจน์ความอึด มันคือรถของคนที่ต้องการความเชื่อถือได้มากกว่าความสวยงาม เหมาะสำหรับนักสำรวจช่างภาคสนามคนทำงานในพื้นที่ห่างไกล หรือแม้แต่คนที่ต้องการรถหนึ่งคันไว้ใช้ยาวๆแบบไม่ต้องกลัวพังง่าย Toyota Land Cruiser Hardtop สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับเทคโนโลยีใหม่ได้อย่างลงตัว มันยังคง ดี เอ็น เอ ของ Land Cruiser ดั้งเดิม ทนอึดแรงและดูแลรักษาง่ายแต่เพิ่มความสะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัยพอให้ใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน คุณสามารถใช้มันขับในเมืองได้อย่างภูมิฐาน และในวันหยุดก็ตะลุยป่าได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนโหมดการใช้ชีวิต และทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ที่ทำให้ Land Cruiser Hardtop ไม่เคยตกยุคแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีมันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความเชื่อถือได้และจิตวิญญาณของนักเดินทางอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมครับนี่คือ RideRadar ช่องที่พาคุณเจาะลึกโลกของรถยนต์ที่ดีที่สุดในทุกประเภท ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณอยากขับเจ้า Land Cruiser Hardtop สองพันยี่สิบห้า ไปลุยที่ไหนก่อนเป็นที่แรกสำหรับวันนี้ RideRadar ต้องขอตัวไปทดสอบคันต่อไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขับให้สุดแล้วให้การผจญภัยเป็นคนกำหนดเส้นทาง